เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์นี้ระหว่างวันที่ สิบ จนถึง สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยเรามองว่าการปรับตัวลงมาของตลาดค่อนข้างลึกเนี่ยอาจจะทำให้มีลุ้น rebound ได้ในระหว่างทางนะคะ อย่างน้อยในระยะสั้น แต่ว่า factor หลักๆที่มีอิทธิพลต่อตลาดยังคงเดิมนะคะ ก็คงจับตาเรื่องของ คิว อี ต่อไปนะคะ ในระหว่างนี้เรามองว่าข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่ประกาศออกมาในระหว่างทางเนี่ยจะเป็นตัวที่มีอิทธิพลต่อบรรยากาศการลงทุนเป็นหลัก เพราะว่าคนจะเอาไปชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบในเรื่องของมาตรการ คิว อี นะคะ ว่าเฟดจะตัดสินใจอย่างไรในวันที่ สิบแปด จนถึง สิบเก้า มิถุนายนที่จะมีการประชุมในส่วนของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ตรงนี้ก็มองว่าเป็น factor หลักอันเดิมนะคะ ส่วนเรื่องของการปรับพอร์ตของต่างชาติเนี่ยต้องบอกว่าออกมาค่อนข้างหนักนะคะ ในในรอบหลายวันทำการที่ผ่านมาประมาณ สิบ กว่าวันทำการที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ยพบว่านักลงทุนต่างชาติขายสุทธิออกมาแล้วเนี่ยประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ ก็คิดเป็นประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เมื่อเทียบกับยอดสะสมของเมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทในฝั่งซื้อนะคะ ก็มองว่าเป็นการปรับออกมาค่อนข้างรุนแรงนะคะ ในรอบเอ่อเพียงไม่กี่วันทำการที่ผ่านมานะคะ ได้นำพาตัว Set Index ของเราเนี่ยร่วงลงไปกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า จุดนะคะ จาก High จนถึง Low นะคะ ในรอบในช่วง สิบสี่ วันทำการที่ผ่านมานะคะ ที่ High ประมาณเกือบๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ Low ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะคะ ก็ลงมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ตรงนี้ก็มองว่าเป็นการปรับฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็เร็วนะคะ ก็มองว่าอาจจะทำให้downside ในอย่างน้อยในระยะสั้นเนี่ยดูน้อยลงนะคะ อาจจะมีการดีดกลับทางเทคนิคได้ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่ง ก็มองว่าตลาดรับข่าวในเรื่องของ คิว อี แล้วก็คงต้องรอความ ชัดเจนต่อไปนะคะ ก็มองว่าน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบ หนึ่งสี่หกศูนย์ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ นะคะสำหรับในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็เราแนะนำให้รอซื้อลุ้นกัน rebound นะคะ แถวๆ หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็ยังคงให้เก็งกำไรโดยจำกัดความเสี่ยงที่ในพอร์ตสัดส่วนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนจนกว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของ คิว อี นะคะ ในระหว่างนี้ก็แนะนำการเก็งกำไรแบบเลือกหุ้นที่คาดมีแนวโน้มดี แล้วก็ราคายังดู laggard อยู่นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้เราเลือก สาม ตัวนะคะ คือตัวกรุงเทพดุสิตเวชการนะคะ ตัว Premier Marketing นะคะ แล้วก็ตัวปูนใหญ่ เอส ซี ซี นะคะ อ่านรายละเอียดได้ใน Weekly Strategy นะคะ ส่วนในระยะสั้นวันนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะมีการดีดตัวสลับเป็นช่วงๆนะคะ ก็ในกรอบที่วันนี้เรามองที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ หลักๆเลยก็คือคงมองว่าบรรยากาศการลงทุนในตลาดต่างประเทศเนี่ยยังดูอิงทางบวกอยู่ในในวันนี้นะคะ น่าจะสนับสนุนการฟื้นตัวต่อเนื่องของ Set Index ของเรานะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวันศุกร์ที่มีการ rebound ขึ้นมา ในระหว่างทางค่อนข้างเยอะนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหกจุดสองสี่ จุดนะคะ ประเด็นหลักที่ตลาดต่างประเทศเนี่ยมีการ rebound ฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีคงเป็นเรื่องของข้อมูลภาคแรงงานสหรัฐนะคะ ตัวการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยออกมาดีกว่าคาดเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าในส่วนของอัตราการว่างงาน ของสหรัฐในเดือนพฤษภาคมเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดือนก่อนหน้านี้ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ได้ช่วยคลายความกังวลของตลาดต่อเรื่องของการที่จะเฟดจะเร่งรีบในการถอนตัวมาตรการ คิว อี ในระยะเวลาอันใกล้นี้ออกไประดับหนึ่งนะคะ ก็เลยทำให้ตัวดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปิดพุ่งขึ้นมากว่า สองร้อย จุดนะคะ แล้วก็ขึ้นมาปิดเหนือ หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้คงช่วยหนุน sentiment การลงทุนของ ตลาดหุ้นในหลายๆแห่ง และในภูมิภาคของเราในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ปัจจัยภายในของเราในวันนี้คงลุ้นเรื่องของการเปิดซองราคาโครงการบริหารจัดการน้ำนะคะ สามจุดห้า แสนล้านบาทนะคะ ก็ น่าจะมีการเปิดซองแล้วก็ได้ได้ทราบรายละเอียดของผู้ชนะนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการเจรจาต่อรองในส่วนของราคาในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ จะมีการนำเสนอผู้ชนะชื่อผู้ชนะการประมูลเนี่ยต่อครม.ในสัปดาห์หน้านะคะ คือวันที่ สิบแปด มิถุนายน ความคืบหน้าตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้มีการเก็งกำไรหุ้นที่เกี่ยวข้องนะคะเข้ามาในส่วนของการปรับพอร์ตของนักลงทุนต่างชาติช่วงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างหนักแล้วก็แรงนะคะ ก็มองว่า คงยังไม่น่าไว้วางใจมากนักนะคะ ถึงแม้ว่าขายออกมาค่อนข้างมาก แต่ถ้าเทียบกับ ตัวตลอดช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาที่ตลาดมีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะพบว่าต่างชาติเข้ามาซื้อมากกว่านี้มากนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มองเห็นภาพการ sell off ตลาดออกไปอย่างรุนแรงนะคะ เหมือนช่วงในการเกิด crisis หรือว่าวิกฤตในรอบก่อนๆหน้านี้ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด หรือ สองพันแปด นะคะ เพราะว่าถ้ามอง outlook ไปข้างหน้าเนี่ยตัวภาพรวมเศรษฐกิจของไทยเราเองก็ไม่ได้อยู่ในภาวะที่อ่อนแอนะคะ ยังคงมี growth คาดว่าน่าจะเห็น growth ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้ก็มองว่าน่า น่าจะยังคงสนับสนุนให้ตลาดเนี่ยหลังจากปรับพอร์ตไปแล้วน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะ ตัวแรงขายของต่างชาติค่อนข้างหนักในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างกดดันบรรยากาศการลงทุนนะคะ แต่ว่า ก็ยังมีในกลุ่มกองทุนนะคะ Trigger Fund ต่างๆที่ทยอยออกมาในช่วงนี้ มากขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแรงซื้อของกลุ่มสถาบันเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะ มาช่วยชะลอการอ่อนตัวลงได้นะคะ แต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยถ้ายังไม่ได้มีความชัดเจนในเรื่องของ คิว อี คาดว่ายังคงเป็นไปในกรอบจำกัดอยู่นะคะ เพราะว่าคิดว่าความกังวลใจของนักลงทุนยังคงมีต่อเนื่องสำหรับประเด็นดังกล่าวนะคะ ความผันผวนในระหว่างทางช่วงนี้น่าจะค่อนข้างสูงนะคะ ระยะสั้นวันนี้เนี่ยอาจจะจับตาดูเรื่องการประชุม บี โอ เจ นะคะ ประชุม สอง วันวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด นะคะ มิถุนายนนะคะ แล้วก็วันนี้ตลาดหุ้นที่ ปิดทำการนะคะ มีออสเตรเลียแล้วก็ตัวจีนนะคะที่ปิดทำการนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตเรายังคงไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังคงถือตัว เอ็น ที วี เค เค Land House นะคะ วันนี้มีปรับเข้า สอง ตัวมีตัว K-Bank แล้วก็ตัว บี จี เอช นะคะ ตัว K-Bank เนี่ยเราก็มองว่าเป็นหุ้นแบงค์ที่มีพื้นฐานที่ยังอยู่ในเกณฑ์ดีต่อเนื่องนะคะ ราคาหุ้นที่ปรับลงมามากในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็เริ่มทรงตัวได้นะคะ ในช่วงวัน สอง วันทำการที่ผ่านมาทำให้เรามองว่าน่าจะมีโอกาสดีดทำกำไร เอ่อ เอ่อ มีการเก็งกำไรดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะคะ แถวแถวสองร้อยห้าบาทนะคะ ตัว บี จี เอช เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรามองว่าราคาลงมาค่อนข้างแรงนะคะ แต่เส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ เรามองมีลุ้นดีดกลับ ถ้ามองเทียบในเชิงพื้นฐานแล้วแนวโน้มการเติบโตของโรงพยาบาลจากการเพิ่มตัวปริจำนวนโรงพยาบาลเนี่ยยังคงมีต่อเนื่องนะคะ เราก็คาดหวังว่าน่าจะดีดกลับขึ้นไปได้แถว หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะคะ ก็เป็นสองตัวที่เราแนะนำเพิ่มเข้ามานะคะ ในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ อยู่ในทำนองเดียวกันนะคะ ก็เรายังเราปรับเพิ่มตัว K-Bank เข้ามาจากการที่เรามองว่าเป็นแบงค์ที่มีสัดส่วนเงินฝากมากที่สุดในกลุ่มธนาคารที่จะทำให้มีต้นทุนดอกเบี้ยลดลงเร็วนะคะ แล้วก็จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย หากมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากลงนะคะ ในแง่ของโครงสร้างของรายได้เองเนี่ยมีการพึ่งพารายได้จากดอกเบี้ยน้อยที่สุดในกลุ่มนะคะ สามารถนำรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยมาชดเชยรายได้ดอกเบี้ยที่อาจจะลดลงจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงได้นะคะ เราคาดว่า K-Bank เนี่ยน่าจะมีกำไรสุทธิในปี ห้าหก เติบโตได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ คาดว่าจะมีการจ่ายปันผล สามจุดสองห้า บาทนะคะ ยิวประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จุดเข้าซื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ จุดทำกำไรที่ สองร้อยสี่ ตัดขาดทุนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า นะคะ ส่วนตัว บี จี เอช และ บี อี ซี ยังคงถือต่อนะคะ ปิดการประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ